สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ The Cat Sector สปอยหนังกันนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์เรื่อง Money Heist นะ เมื่อแก๊งโจรครับบุกโรงพิมพ์ธนบัตรครับ เป้าหมายคือเงินนับพันล้านยูโรครับ และนี่มันไม่ใช่การปล้นธรรมดา แต่มันคือการพิมพ์แบงก์ออกมาใช้นั่นเองครับ และเรื่องราวของหนังเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมาฟังสปอยกันได้เลย หลังจากที่ตำรวจนั้นถูกยิงนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้รู้ข่าวแล้วว่ามีแก๊งโจรบุกปล้นโรงกษานะ จึงรายงานเหตุการณ์ไปที่สารวัตรหญิงที่ชื่อว่าลาเกลครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดของเธออยู่ด้วย ลาเกลเนี่ยกำลังใช้เวลาอยู่กับลูกสาวของเธอนั่นเองครับ เมื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายมาแบบนี้นะ เธอจึงต้องพักเรื่องส่วนตัวครับ รีบตามมาที่เกิดเหตุทันที ทางด้านของฝั่งแก๊งโจรนะ โตเกียวถูกตำหนิอย่างแรงครับ ว่าไปยิงใส่ตำรวจทำไม เพราะว่าคำสั่งเนี่ยมันสั่งให้ยิงลงพื้นเท่านั้น เพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บล้มตายครับ ถ้าหากว่าตำรวจตายขึ้นมาเนี่ยคงต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน เบอร์ลินในฐานะผู้คุมการปล้นครั้งนี้นะ จึงโทรรายงานให้ศาสตราจารย์ทราบทันทีครับ โทรศัพท์พิเศษนะ ถูกต่อสายตรงผ่านโถส้วมไปเลยล่ะครับศาสตราจารย์ก็ได้ถามว่าใครเป็นคนยิง เบอร์ลินจึงให้ไปคุยกับโตเกียวแทนครับ พอได้พูดคุยกันเนี่ยก็เหมือนกับศาสตราจารย์กับเบอร์ลินก็รู้แล้วว่าโตเกียวเนี่ยแอบมีความรักกับลีโอนะ เธอจึงวู่วามทำแบบนั้นไป ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวของการปล้นครั้งนี้เลยก็เป็นได้ ทั้งฝั่งของตำรวจนะเมื่อสารวัตรลาเกลครับมาถึงที่เนี่ยเธอก็สั่งงานเริ่มต้นทันทีนะเพราะตอนนี้เนี่ยเธอต้องการรู้เหตุการณ์ภายในโรงกษาปณ์ทั้งหมดเลย ตัวประกันทั้งหมดครับมีประมาณ หกสิบ ชีวิต มีทั้งพนักงานแล้วก็นักเรียนที่เข้าไปทัศนศึกษาด้วย และก็ยังพอมีข่าวดีอยู่มาบ้างครับ เมื่อตำรวจที่ถูกยิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนั่นเอง ที่ตำรวจที่ประจำการที่นั่นนะ เช็ครายละเอียดสัญญาณภายในของโรงกษาปณ์ครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถใช้การอะไรได้มากนัก ระบบต่างๆรวมถึงกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ถูกปิดกั้นทั้งหมดเลย สารวัตรลาเกลจึงมีคำสั่งว่าเธอต้องการดักฟังทุกสายโทรศัพท์ทุกคลื่นวิทยุที่จะติดต่อภายในโรงกษาปณ์เพราะว่าต้องการรู้ความเคลื่อนไหวภายในให้ได้มากที่สุด เบอร์ลินออกมาเตือนลีโอครับว่าเขารู้นะว่าทั้งลีโอกับโตเกียวเนี่ยแอบทำอะไรกันมาบ้าง พร้อมทั้งบอกให้ลีโอเนี่ยเตรียมตัวโฟกัสกับงานน่าจะเหมาะสมกว่านะตอนนี้ ลีโอมันก็เถียงไม่ออกหรอกครับ เพราะว่าโดนคำถามจี้แทงใจดำไปหลายดอกเหมือนกันเรียกได้ว่าเบอร์ลินนั้นเป็นคนที่มองคนขาดมากๆจริงๆนะ ทางตำรวจเองนะก็มีการแบ่งกำลังเป็นสองทีมใหญ่ๆครับ ทีมแรกเนี่ยคือของสารวัตรลาเกล ส่วนอีกทีมหนึ่งเป็นของผู้พันนะที่เป็นตำรวจลับ หลังจากนั้นสารวัตรลาเกลครับได้ให้ลูกน้องเนี่ยโทรติดต่อไปที่ภายในโรงกษาปณ์นะ และก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าฝั่งโจรเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีตำรวจโทรเข้ามา โทรศัพท์สายนั้นจึงถูกโอนไปหาศาสตราจารย์ครับ ซึ่งศาสตราจารย์เนี่ยจะเป็นคนคุยเองดิวเองเจรจาต่อรองเองทั้งหมดนะตำรวจเนี่ยก็ถือว่าทำงานไม่ธรรมดาครับมีการบันทึกเสียงพร้อมกับวิเคราะห์เสียงด้วยว่ากำลังคุยกับใครอยู่ ศาสตราจารย์รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะเขาจึงมีเครื่องปลอมเสียงหรืออะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้เวลาที่พูดออกไปเนี่ยมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งทำให้ทีมตำรวจเนี่ยไม่สามารถแกะรอยได้เลยว่าเขาเป็นใครศาสตราจารย์เนี่ยนิ่งเกินกว่าที่ตำรวจจะไล่จนมุมนะ พร้อมบอกกับสิ่งที่ตำรวจต้องทำตามนะคือแก๊งโจรเนี่ยได้บอกว่าถ้าหากว่าพวกเขาจะหนีเนี่ยคงไม่ยากหรอกแต่ตอนนี้ที่เขาต้องการเนี่ยคือเวลาเท่านั้นแล้วก็ห้ามมีการบุกรุกเข้ามาเป็นอันขาดซึ่งศาสตราจารย์ก็ได้บอกให้สารวัตรลาเกลรับปากเลยครับเพื่อความปลอดภัยของตัวประกันทุกคน นอกจากนี้แล้วครับศาสตราจารย์ยังยิงคำถามเชิงจิตวิทยาด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยสารวัตรแต่งตัวยังไงมาทำงานกันแน่ สรุปในการสนทนาในวันนั้นนะศาสตราจารย์เนี่ยต้อนตำรวจซะจนมุมเลยตำรวจไม่สามารถกดดันหรือทำอะไรได้มากเลยครับสารวัตรลาเกลถึงกับพูดว่าชายคนนี้เนี่ยนิ่งมากๆเกินกว่าที่จะเป็นพวกบ้าครับช่างดูไม่ธรรมดาเลยจริงๆสารวัตรลาเกลมีคำสั่งครับได้บอกกับลูกน้องว่าให้เฝ้าจับตาดูแล้วก็ดักฟังโทรศัพท์ของภายในให้ได้ทั้งหมดเลยแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามนะเพราะห่วงความปลอดภัยของตัวประกันทั้งหมด ทางฝั่งของศาสตราจารย์ครับสั่งให้เบอร์ลินเนี่ยเดินเรื่องทำตามแผนขั้นตอนต่อไปได้เลยนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าตำรวจเนี่ยจะต้องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องบุกเข้ามาภายในคืนนี้อย่างแน่นอน ตัวประกันทั้งหมดครับได้รับน้ำแล้วก็อาหารนะจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ถูกบังคับให้ใส่ชุดสีแดงสวมหน้ากากรวมไปถึงถือปืนปลอมด้วยครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคนกำลังตั้งท้องอยู่นะเธอชื่อว่าโมนิก้าครับเธอแอบเป็นเมียน้อยของผู้จัดการโรงกษาปณ์อย่างอาตูโรโดมันนะซึ่งก็เหมือนกับว่าอาตูโรเนี่ยไม่อยากจะรับผิดชอบเด็กในท้องสักเท่าไหร่ด้วยครับ ตัดมาที่ฝั่งของสารวัตรลาเกลอีกรอบนะยังคงทำงานต่อไปไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนนะ ลูกน้องก็ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมของเขายังไม่สามารถแกะรอยสัญญาณภายในได้เลยไม่มีคลื่นวิทยุหรือการสื่อสารอะไรเลยครับ คือสารวัตรลาเกลก็สงสัยเข้าไปใหญ่ครับว่าไอ้โจรพวกนี้มันหูหนวกหรือเป็นใบ้หรือเปล่านะทำไมถึงไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรภายในบ้างเลย ทั้งฝั่งของตำรวจสืบราชการลับอย่างผู้พันนะก็ถูกสั่งมาให้ประจำงานที่นี่ครับเขาต้องชิงตัวประกันคนสำคัญคนหนึ่งให้ออกมาให้ได้ก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่คดีนี้เนี่ยจะรู้ถึงหูนักข่าว คนสำคัญที่ว่าก็คืออลิสันปาร์เกอร์นั่นเองครับแม่สาวน้อยใจแตกนั่นเองละฮะ เธอเป็นลูกสาวของท่านทูตอังกฤษครับและพ่อของเธอเนี่ยยังเป็นเพื่อนคนสนิทของราชินีอังกฤษด้วยถ้าหากว่าปล่อยไว้แบบนี้ครับก็คงไม่ดีอย่างแน่นอน ผู้พันได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบนเลยนะและก็จะส่งกองกำลังเข้าไปครับโดยที่ไม่บอกสารวัตรลาเกลด้วย พอสารวัตรลาเกลรู้ทั้งสองคนเนี่ยก็มีปากเสียงกันนะครับผู้พันจึงอธิบายทั้งหมดให้เธอได้ฟังนะในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้สารวัตรลาเกลเนี่ยก็ต้องยอมถอยให้กับผู้พันได้ส่งกำลังบุกเข้าไปในคืนนี้ ทั้งฝั่งของแก๊งโจรตัวแสบนะศาสตราจารย์เนี่ยทำการบ้านมาดีครับรู้อยู่แล้วละว่าสาวน้อยอลิสันเนี่ยคือใครเขารู้มาตั้งแต่ก่อนปล้นด้วยซ้ำเธอจะถูกใช้เป็นเหยื่อล่อนะเพื่อจะให้แผนต่างๆเนี่ยที่วางไว้เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นนั่นเอง ทั้งอลิสันปาร์เกอร์รวมไปถึงตัวประกันคนอื่นครับตอนนี้ได้ใส่ชุดสีแดงแล้วก็หน้ากากทั้งหมดแล้วทุกคนเนี่ยถือปืนปลอมครับเรียกได้ว่าตำรวจไม่มีทางแยกออกได้เลยว่าคนไหนเป็นโจรคนไหนเป็นตัวประกันกันแน่ ขณะนี้ครับตำรวจชุดจู่โจมเนี่ยตอนนี้พร้อมที่จะลุยงานแล้วครับมีคำสั่งให้สามารถบุกเข้าไปได้เลยตำรวจเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายทีมนะเข้าไปในหลายทางครับทั้งประตูหน้าประตูหลังรวมไปถึงด้านบนเพดานด้วย กล้องวงจรปิดของโรงกษาปเนี่ยถูกต่อตรงไปหาศาสตราจารย์เลย ศาสตราจารย์ก็เห็นแล้วว่าตำรวจเนี่ยกำลังจะบุกเข้ามาครับจึงโทรไปบอกกับเบอร์ลินว่าให้เตรียมทำตามแผนได้เลย ทั้งฝั่งของชุดตำรวจจู่โจมได้เจาะประตูแล้วก็ใช้กล้องส่องดูภายในครับภาพทั้งหมดจากกล้องเนี่ยจะถูกส่งไปยังผู้บังคับบัญชาด้วย ทั้งฝั่งของแก๊งโจรครับเรียกได้ว่าเตรียมตัวมาโคตรดีเลยนะให้อลิสันปาร์เกอร์เนี่ยโทรศัพท์ออกมาเพื่อให้ตำรวจได้ดักฟังครับและเธอก็พูดตามบทที่โจรนั้นกำหนดมาเลย คือเธอได้บอกว่าห้ามไม่ให้มีใครบุกรุกเข้ามาเป็นอันขาดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวประกันใส่ชุดเหมือนคนร้ายแล้ว และมันก็เป็นจริงตามนั้นครับจากกล้องของตำรวจนะสารวัตรแล้วก็ผู้พันเนี่ยภาพที่พวกเขากำลังเห็นครับคือภาพของตัวประกันใส่ชุดแดงพร้อมกับมีหน้ากากปกคลุมใบหน้าแล้วก็มีป้อมปืนกลด้วยนะที่ตั้งป้อมรอที่จะยิงหากว่ามีใครบุกรุกเข้าไป มันเป็นการป้องกันตัวครับอย่างที่ศาสตราจารย์เนี่ยได้โทรมาบอกก่อนหน้านั้นเลย ทั้งฝั่งของตำรวจเองก็มึนเลยสิครับงานนี้ต้องรีบสั่งถอยทัพออกมาทันทีเลยเพราะว่าไม่อาจจะเสี่ยงชีวิตของตัวประกันได้ ศาสตราจารย์ที่ดูผ่านกล้องวงจรปิดอยู่นะพอเห็นตำรวจถอยออกมาก็โล่งอกเช่นกันละครับเพราะว่าถ้าหากว่ามีการเข้าไปจริงๆเนี่ยคงได้ยิงกันยับแน่ถ้าหากว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นก็คงต้องเสียแผนหมดอย่างแน่นอน สรุปคือตอนนี้ครับทุกอย่างเรียกได้ว่าเป็นใจให้กับฝั่งโจรแล้วครับตำรวจไม่กล้าบุกพวกโจรเนี่ยก็มีเวลาที่จะดำเนินการขั้นต่อไป คือเอาจริงๆนะพวกโจรเนี่ยไม่ได้มาปล้นเงินธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะพิมพ์เงินออกมาเป็นของตัวเองต่างหาก เบอร์ลินก็สั่งให้ลุยงานต่อได้เลยให้พนักงานทั้งหมดเนี่ยเริ่มงานในการพิมพ์ธนบัตรออกมาได้เลยละครับยิ่งถ้าหากว่าพวกเขายึดป้อมปราการแห่งนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่เงินที่ได้เนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ทางฝั่งของสารวัตรลาเกลนะทำได้แค่ซื้อเวลาเท่านั้นละครับตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เท่าไหร่นัก เธอก็ทำงานมาทั้งวันแล้วนะจึงพักมากินกาแฟที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งครับ เธอได้โทรกลับไปที่บ้านของเธอนะแต่ว่าบังเอิญว่าโทรศัพท์ของเธอเนี่ยก็แบตหมดพอขอยืมที่ชาร์จจากทางร้านเนี่ยทางร้านก็บอกว่าไม่มีนะ แล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งครับที่นั่งข้างๆเธอบอกว่างั้นเอาโทรศัพท์ของผมไปโทรไหมและชายคนนั้นก็คือศาสตราจารย์นั่นเองครับ ศาสตราจารย์ก็รู้แล้วว่าเธอคนนี้เนี่ยต้องเป็นสารวัตรลาเกลอย่างแน่นอนเพราะทั้งจากบุคลิกเสื้อผ้าที่สวมใส่และเรื่องแค่นี้ครับทำไมศาสตราจารย์จะไม่สามารถเดาได้ครับ แต่เขาต้องการอะไรนี่มันเรียกได้ว่าเข้าใกล้ตำรวจโคตรๆเลยนะและเหตุการณ์เรื่องราวของหนังนั้นจะเป็นยังไงต่อครับติดตามกันได้ใน อี พี ที่สามนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และแจ้งเตือนให้กับช่องของ The Cat Sector กันด้วยนะส่วนคลิปอื่นๆจากช่องเราครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้ฝากดูกันด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ